โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายนี้ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซานนะครับ Soul Land Hunting World นะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดันพลังนะครับผมเนี่ยพลังขึ้น 100,000 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะก็คือเลเวล36นะครับพลังขึ้น 100,000 ได้นะสำหรับสายฟรีเนาะ หลักๆเลยนะผมก็จะมาพูดว่าเราเนี่ยจะดันพลังจากไหนได้บ้างนะอาจจะไปไวเท่าไหร่นะเพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีนะครับและนี่ก็เล่นในมือถือด้วยนะ3BB ไม่รู้เป็นอะไรนะครับใช้ไม่ได้นะคนวันนี้อด stream เลยแล้วก็อดเล่นถังซาน 3D เลยนะครับอ่ะหลังๆก็จะมีอยู่3อย่างนะครับที่เราจะต้องรู้เนาะก็คือ1เลยก็คือตรงที่มันเป็นรูปค้อนนะครับแล้วก็เป็นรูปถังซานแล้วก็เป็นรูปกิวนะครับตรงนี้เนาะอ่ะโอเคมันเริ่มจากรูปค้อนก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นระบบหลักนะที่เราจะสามารถดันพลังตัวละครได้นะอย่างแรกเลยนะครับเข้ามาที่หน้าตรงนี้เนาะเราก็จะมากดที่ตรงนี้ครับการที่เราอัพตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มพลังของเราเนี่ยได้อย่างมากเหมือนกันนะครับโอเคตอนนี้ผมพลังอยู่ที่ 106.57 นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะก็คือ 100,000 นั่นแหละนะ 106.57 มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มได้ขนาดไหนนะครับการที่เราเนี่ยอัพตัวหนึ่งก่อนนะ ครับอัพตัวหนึ่งแล้วนะแป๊บนึงนะ <laughs> ในแซนโอเค เราเนี่ยต้องใช้พลังงานกับการที่เราเนี่ยลงการฟาร์มอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามันเปิดปุ๊บเราก็ไปลงปั๊บเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราตีไหวเนี่ยมันก็จะพลังเพิ่มขึ้นมาอีกนะเห็นปะ 106.57 นะครับตอนนี้ขึ้นมา 107.97 แล้วนะอันนี้แค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับก็คือเราอัพตัวให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ตอนแรก 106.57 นะเพื่อนๆจำเอาไว้นะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะการที่เราอัพทุกตัวของเรานะครับให้มันขึ้นเลเวล37นะอันนี้คือเลเวล37นะครับอันนี้39นะครับ37อันนี้น่าจะเป็น39นะผมอัพไม่ครบทุกตัวหรอกเพราะว่าบางอันเนี่ยผมก็ ไม่ได้ไปตีนะครับเพราะว่ามัน damage ไม่พอนะครับตอนแรกอ่ะผมยังฟาร์มแหวนหมื่นปีไม่ได้ไงใช่ปะที่เราดูในไลฟ์อ่ะแล้วผมก็ค่อยไปประมูลนะครับประมูลนี่คือสำคัญมากนะมันจะทำให้เราเติบโตได้แต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ประมูลแหวนนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราสามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะวันนี้ผมก็ได้มา หลายวงเหมือนกันประมาณ2วงได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเรายังฟาร์มได้อยู่นะได้มา3วงสิวันนี้นะครับก็เพิ่งได้มาอีกวงหนึ่งเพราะว่าผมตีตัวเวล39ผ่านนะสำหรับในส่วนของตัว บอส map นะครับโอเคบอส map เนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆนะคือบอสไม่มีมันจะเหลือลูกกระจอกมันนะครับเราก็สามารถตีได้มันก็จะได้ของมาอัพในส่วนของตัวอันเนี้ยนะครับตัวแหวนนะครับเนาะอันนี้ผมตีแหวนเนี่ยประมาณเวล10เวล15พวกเนี้ยมันก็คือได้พลังขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับโอเคเรามาใส่ rune กันต่อนะครับ rune ตรงนี้เนี่ยเราต้องตีบวกด้วยนะแล้วก็ใส่แนะนำว่าใส่ให้มันเป็น1ดาวอ่ะมันจะได้ดีนะครับนี่เราก็ใส่ไปเลยครับปึ๊บอันนี้นะมีไหมอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับคือผมอ่ะไม่ตรงสายหรอกผมใส่ไปอ่ะ <laughs> บางตัวสาย สายนี่ไงสายค้อนแต่ว่าผมไปใส่สายนกอย่างเงี้ยมันก็ ไม่เป็นไรหรอกใส่ไปก่อนได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีไงไม่มีก็ต้องใส่ไปก่อนเห็นปะงูอันนี้เอ้ยอันนี้งูใส่ไม่ได้ครับต้องใส่เป็นอันข้างบนอุ้ยมีแต่งูอ่ะ โอเคไม่เป็นไรมีแต่งูก็ใส่งูก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วก็ support ล่ะ support เรามีไหม มีงูใช่ไหมโอเคก็ใส่ไปก่อนนะ อันนี้คือแบบผมทำขึ้นมานะเห็นปะอันนี้คือประมาณ 101,000 แล้วนะโอ้โหแบบแป๊บเดียวทุกคนพลังขึ้นรัวๆนะครับ เดี๋ยวเราอัพ rune กันต่อนะครับ คือตรงหน้าตัวละครเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเราต้องมาทำตรงนี้เยอะๆเราอัพไปครับ แล้วก็อัพให้ครบพยายามอัพให้มันครบให้หมดนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อใส่เปลี่ยนได้ โอ้ยังไม่ได้ใส่เหรออันนี้คือลืมดู อันนี้ล่ะ อันนี้วงแหวนนะครับผมมีแหวนหมื่นปีอีกผมก็ใส่ไปเลยครับ ใส่เป็นช่องบนก่อนนะเพราะว่าผมจะเอา skill E เนาะเฮ้ยหรือว่าช่องล่าง skill E จำไม่ได้ละประมาณนี้ก่อน นี่ครับพลังตอนนี้อยู่ที่ 114,000ประมาณนี้เนาะก็คือ 114.45 นะจากเดิมเนี่ย106 จุดเท่าไหร่นะ65ใช่ไหมก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถสุ่มกาชานะครับถ้าเราสุ่มกาชาเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของตัวพวกการ์ดพวกอะไรมาด้วยนะนี่เลย ก็คือมันจะมีแบบการ์ดสัตว์วิญญาณตรงนี้มันจะเอาไปอัพพลังได้นะแล้วก็รวมถึง ถ้าเราได้ตัวละครซ้ำนะครับเราสามารถไปอัพดาวได้มันก็จะเพิ่มพลังได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าผมเนี่ยดองไมกาชาไว้อยู่นะก็เลยแบบพลังอาจจะประมาณนี้เนาะโอเคต่อมานะครับมาดูในเรื่องของกระดูกวิญญาณนะครับ เราสามารถจัดตรงนี้ได้นะว่าเราจะสามารถเอาตัวลงไปได้นะแล้วก็จะเป็นการ auto นะครับ auto เราก็จัดไว้ได้นะว่าเราจะเอา auto แบบไหนเนาะ ผมเปิดไม่ได้หรอเปิดได้นะครับก็เปิดทิ้งไว้นะเปิดตรงนี้ไว้นะครับ auto ผมก็จะจัดเซตประมาณนี้เลยนะโอเคต่อมาครับเป็นเรื่องของกระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณของเราเนี่ย เราจะต้องใส่นะครับที่มันเป็นในส่วนของตัวสีทองนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นประสิทธิภาพที่แบบดีมากๆนะครับแล้วก็ใส่ตามที่เรามีเนาะ ลืมพูดไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครเรานะการที่เราใส่วงแหวนหมื่นปีเนี่ยถ้าเราดาวไม่ถึงเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะไม่ออกนะครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ในส่วนของตัวละครนะครับมีดาวบอกเนาะอย่างเช่น4ดาวนะครับถ้าเราใส่ 25,000 ปีเนี่ยก็ต้องใส่เป็น5ดาวนะครับมันถึงจะได้เอฟเฟกต์เนาะถ้าเรามีวงแหวน 25,000 ปีแต่ว่าตัวละครเราเนี่ยยังแค่4ดาวอยู่นะครับมันก็จะเอฟเฟกต์ไม่ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ให้หาตัวซ้ำนะครับเรา mark ทีมไว้เลยครับว่าเราจะเล่นทีมไหนนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเล่นทีมมังกรสายฟ้าใช่ไหมเริ่มต้นเนี่ยผมต้องมีมังกรสายฟ้ามา1ตัวนะครับหรือจะให้ดีนะครับต้องมีในส่วนของตัวขนนกทองคำกับมังกรสายฟ้าคู่กันนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำดาวได้ง่ายนะครับผมเนาะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัวการดันพลังนะครับต่อมานะครับการดันพลังอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยเข้ามาที่กิลครับเราต้องมีกิลอยู่นะครับกิลของเราเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือเราต้องประมูลนะครับนี่เลยเรามาประมูลกิลตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ของค่อนข้างเยอะมากๆนะผมประมูลอะไรมาบ้างนะครับมาดูกัน นี่เลยครับประมูลอันนี้มาอันนี้คือที่อัพดาวกระดูกนะครับเห็นว่ากระดูกอ่ะผมได้มา2ดาวใช่ไหมขาขวาใช่ไหมเนี่ยเลยก็ครับผมก็ได้มา1ดาวตอนแรกแล้วผมก็ใช้เนี่ยแหละในการอัพนะครับแล้วก็ประมูลอันนี้มาครับเห็นปะไอ้สีฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็ประมูลแหวนมา2วงเป็นไง <laughs> โลภไหมโลภนะครับแต่ว่าอันที่จริงอ่ะเราควรแค่ประมูลแค่วงเดียวนะถ้าเราแบบอยู่กิวใหญ่ๆเนาะเพราะว่าถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยแบ่งๆกันไปครับ นะครับสำหรับสายเติมอาจจะไม่ต้องมากดให้สายฟรีเขากดกันไปก็ได้หรือว่าเฮ้ยสายเติมจะขอกดก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยแบกสายฟรีลงวงแหวนนะครับมันก็จะได้ในส่วนของแหวนหมื่นปีได้ง่ายขึ้นนะโอเคเนาะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะบริหารจัดการในกิลยังไงนะแต่ผมกดมา2วงนะครับโลภ <laughs> นะครับก็เอามาใส่นะครับก็เลยพลังเยอะขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ในการอัพนะครับนี่เลย ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับในการที่เราจะอัพเนาะมันก็จะได้มานะครับตามเลเวลตามพลังของเราถ้าเราพลังถึงเนี่ยเราก็มาอัพได้นะครับอันนี้คือผมยังไม่มีอัพแล้วหมดแล้วนะครับผมอัพไปแล้วก็คืออัพเสือนะครับเสือ3แมงป่อง3นะครับแล้วก็นก3นะครับประมาณนี้ ก็เพื่อนๆก็ไปประมูลเอาละกันนะก็เก็บเพชรไว้ประมูลด้วยแล้วกันเพชรตอนนี้ผมเหลือประมาณกี่เพชรเนี่ย 4,200 นะประมูลไปเยอะเหมือนกันเมื่อวานนี้ประมูลไปเยอะแล้วก็ในส่วนของ map นะครับแผนที่เนี่ยนี่เลยครับผมใกล้จะครบแล้วเหลือแค่ไปตีมอนตาม map นะครับนี่เลยเป็นไงเวล39ผมตีไหวนะเนี่ยผมตีไหวผมเหลือ39อีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็กล่องเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับกล่องอยู่ข้างบนสุดนะครับนี่เลยตรงนี้อีกประมาณ6กล่องเนาะก็พอดีละพอดี180นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้อันหนึ่งเนาะ ผมตีให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าเล่นในมือถือเนาะ มันอาจจะแบบแหลกๆหน่อยนะครับแล้วก็ภาพก็อาจจะไม่สวยนะอันนี้ก็เอามาพูดคุยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการที่จะดันพลังได้นะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้เป็น แบบว่าสายเติมนะครับแล้วก็ไม่ได้สุ่มกาชาแบบผมเนี่ยก็พลังจะประมาณนี้นะก็หาคนแบกสักคนหนึ่งนะครับการที่เราแบกดันวงแหวนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ในส่วนของวงแหวนที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วสิ่งสุดท้ายเลยอันนี้ผมลืมไปทุกคน คือสิ่งนี้แหละเพื่อนๆชอบลืมนะครับโดยเฉพาะผมก็ชอบลืมเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยมาทำขั้นตัวละครตรงนี้ครับการที่เราเลื่อนขั้นตัวละครตรงนี้มันจะมีสีฟ้าสีเขียวใช่ไหม เราไปฟาร์มของเลื่อนขั้นนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราไปฟาร์มได้เนี่ยมันก็จะดีนะครับเราไปฟาร์มนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยดันพลังขึ้นมาได้อีกนะซึ่งผมเนี่ย ผมก็ต้องไปฟาร์มตรงนี้เราจะใช้พลังงานในการฟาร์มตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องกวาดล้างขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องแบ่งพลังงานมาฟาร์มตรงนี้ด้วยตรงนี้มันจะไม่มี quest บังคับให้เรามาทำนะครับมันจะบังคับแค่ช่วงแรกแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะไม่บังคับให้เราอย่างเงี้ยเห็นปะผมไม่ฟาร์มได้แต่ว่ามันจะไม่มี quest บังคับให้เราฟาร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าจะต้องมาฟาร์มตรงนี้ด้วยนะครับเก็บพลังงานไว้ด้วยไม่งั้นเราพลังจะน้อยลงนะครับเนาะตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้พลังขึ้นไปได้อีกนะครับผมเนาะโอเควันนี้ก็น่าจะพลังประมาณ 120,000ได้นะนะครับเนาะผมขอตีไว้ 120,000แล้วกันนะสำหรับในส่วนของวันนี้แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะประมาณเวล36เนาะพลัง 100,000นะเพราะว่านับจากของเมื่อวานแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเมื่อวาน ไม่มีเน็ตทำคลิป <laughs> ก็เลยแบบทำให้ดูไม่ได้นะครับผมเนาะโอเคก็ตีไปประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสายฟรีเนาะเล่นมาประมาณ5วันเนาะเมื่อวานวันนี้วันที่6นะครับ5วันพลัง 100,000 นะครับ100,000 106,000 <laughs> แต่เอาตีไปเป็น 100,000 ก็ได้แล้วกันนะโอเคเนาะ5วันพลัง 100,000 นะสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ